เร็วๆนี้นะคะเขาจะติดต่อมาหาคุณไหมนะคะอาจจะเป็นคนที่คุณรออยู่หรือใครสักคนที่คุณรอการติดต่อจากเขานะคะเขาจะติดต่อมาหาคุณในเร็วๆนี้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวหญิงจะเลือกไพ่มาทั้งหมด10ใบนะคะไปอธิษฐานพร้อมกันนะคะขอให้คำทำนายนะคะออกมาอย่างแม่นยำนะคะแล้วก็ออกมาในทางที่ดีด้วยนะคะเดี๋ยวจะสับไพ่ก่อนนะ โอเค สำหรับใครนะคะที่สนใจมูเตลิปนะคะลิปสายมูนี้นะคะให้โชค ทางการเจรจานะคะเป็นลิปที่ปลุกเสกแล้วนะคะมูเตลิปอันนี้เป็นเบอร์1นะคะหญิงใช้เบอร์1ประจำเลยนะคะสำหรับใครที่มีผิวค่อนข้างขาวหรือว่าค่อนข้างสองสีอะไรเงี้ยก็ใช้ได้นะคะมีทั้งหมด5เบอร์นะคะตอนนี้เป็นราคาโปรโมชั่นนะคะ1ชิ้นนะคะ299 บาทแต่ถ้าซื้อ5สีครบนะคะก็อยู่ที่ 1,000 บาทเท่านั้นเองนะคะถ้าสนใจจะสอบถามสีราคาก็กดที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้เลยนะคะหรือว่ากดสั่งซื้อที่ตะกร้าได้เลยโอเคทีนี้เราไปเลือกไพ่พร้อมกันเลยนะคะ วันนี้หญิงไปไหว้พระมาไปวัดมานะคะที่ วัดพระธาตุหนองบัวจังหวัดอุบลราชธานีนะคะวัดสวยมากนะคะเอาบุญมาฝากนะโอเคไปเลือกไพ่พร้อมกันนะคะ10ใบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เร็วๆนี้เขาจะติดต่อมาหาคุณหรือเปล่านะคะใบที่1นะคะเป็น ไพ่ The World นะคะติดต่อมาแน่ๆเลยนะคะ เร็วๆนี้จริงๆด้วยนะคะน่าจะแบบเดือนนี้เลยนะคะเดือน พฤศจิกายนนี้นะคะ Three of Cups เผลอๆนะได้เจอกันได้ไปเดท ได้ไปแบบ เฉลิมฉลองอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะไพ่สามถ้วยขึ้นนะไพ่ดีมากนะคะเป็นไพ่แห่งความรักความสุขนะคะไพ่ The Moon นะคะคู่ก็คิดถึงคุณอยู่นั่นแหละนะคะ King of Swords คุณอาจจะดีลอยู่กับคนในเครื่องแบบนะคะอาจจะเป็นทหารตำรวจก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะเป็นช่างพวกนี้นะคะ Seven of Wands นะคะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะขยันนิดนึงนะคะ Page of Cups นะคะจะมีการติดต่อมาแน่นอนนะคะ Three of Swords ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะคุณกับเขาอาจจะมีเรื่องบาดหมางอะไรกันเกิดขึ้นก็แล้วแต่นะคะแต่ว่าตอนนี้นะคะเขาจะติดต่อกลับมาหาคุณเพราะว่าเขารักคุณนะคะพูดยังไม่ทันขาดคำเลยนะคะ Ace of Cups ก็ขึ้นนะคะไพ่หนึ่งถ้วยนี่เป็นไพ่ความรักนะคะความอบอุ่นหัวใจนะเป็นไพ่ที่ดีมากนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ The Lovers นะคะ The Lovers ไพ่ความรักขึ้นเต็มเลยนะคะแล้วก็เป็น King of Coins นะคะหรือว่า King of Pentacles นะคะ บ่งบอกถึงว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีฐานะค่อนข้างดีนะคะหรืออาจจะเป็นคนที่ สุขุมนุ่มลึกอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็เป็นคนที่อาจจะเคยมีปัญหาเล็กๆน้อยๆกับคุณมาก่อนหรืออาจจะเป็นปัญหารักสามเศร้าหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะคุณกับเขาก็จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันนอกจากที่เขาจะติดต่อมาหาคุณแล้วเนี่ยเขาจะต้อง อาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์คุณแล้วก็อาจจะมีอะไรที่ทำให้คุณสองคนเนี่ยแบบ เขาเรียกอะไรอะสดชื่น รู้สึกสดชื่นขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะคะแล้วก็ได้ปรับความเข้าใจได้รักกันให้ความรักขึ้นเยอะมากประมาณ 4-5 ใบที่หญิงเห็นนะคะก็ขอให้มีความสุขกับความรักนะคะโอเคสำหรับใครนะคะที่อยากจะปรึกษาดวงส่วนตัวนะคะก็กดลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้นะคะสำหรับวันนี้ก็หญิงขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามการกดสั่งลิปสติกนะคะที่รีวิวมาบอกสีสวยมากๆทาแล้วมั่นใจมากนะคะคือลิปเนี่ย จะเป็นลิปที่ทาแล้วไม่ทำให้ผิว drop หญิงเชื่อว่าผู้หญิงทุกคนนะคะจะเคยเจอปัญหาที่แบบทาลิปแล้วไม่ถูกใจบางทีมันเป็นขุยอันนี้ไม่เป็นขุยนะคะสีติดทนนานไม่ติดแมสนะคะคือราคาไม่แพงเลยนะคะสั่งไปตำกันได้นะคะที่ตะกร้าแล้วก็ไว้เจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ